เอาละครับมาต่อเลยดีกว่า มีคำถาม ที่พระครูอาจารย์ก็ทิ้งไว้ให้ ตั้งนานแต่เราก็พยายามอัดวิดีโอไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วก็บางทีตอบผิดบ้างไม่ถูกบ้างบางทีเราก็ต้องแก้ไขหน่อยแล้วก็ก่อนจะสื่อออก นะครับผม ส่วนมาก เราจะรู้กันโดยเฉพาะเหมือนห้องเรียนนะฮะ เรา ระบบขึ้นคำถาม ระบบขึ้นสัญญาณผ่านสมองผ่านร่างกาย ผูกไว้กับอะไร ผูกไว้ที่ใด คำว่าผูกมัด คำว่าผูกนะครับผม สัญญาณดาวเทียมเทเลคอม เหมือนอย่างที่ผมเคยเกริ่นนะครับผมนั่นคือ ผูกไว้กับปัจจัยทั้ง4และ5นะครับ ดินน้ำลมหรืออากาศ ต้นไม้ทุกชนิดพืชพันธุ์ธัญญาหาร และก็สัตว์ ทุกชนิด เตาสะอาด ถ้าไม่สะอาดนี่มันจะเป็นพื้นสีแดงอะจำได้ไหมครับ นั่นแหละครับ มันจะเป็นพื้นสีแดงมองดูภาพประเทศไทยเคยเห็นไหมครับนั่นแหละ ถ้าต้นไม้ ขาดไปต้นนึงเนี่ย สัญญาณขึ้นละ มาผูกไว้นั่นคือ ข้างล่างและข้างบนความชื้น ไม่ใช่ว่าผูกไว้กับเสาเหล็กนะ ตัวอย่างความชื้นนี่คือต้นไม้ต้องสูงต้องได้ระดับ ถ้าต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยถ้าขาด อันนี้แหละ สัญญาณลงต่ำ เราก็จะมีเหี่ยว แล้วก็ปลูกกันไม่ค่อยได้ ถึง กำชับ อย่าเพิ่งตัด ปลูกก่อน แก้ไขก่อน ปิดคัตเตอร์ นั่งคิดกันตั้งนานเนาะ ใช้ศัพท์สูง จริงๆแล้วอ่ะ พ่อหลวงแม่หลวงอ่ะเขาทรงประชุมกัน อย่างนี้เลยครับไปประชุมกันทั่ว ทุกประเทศ ให้เรียกเหมือนกันบางประเทศนี่เขายังหาคำตอบไม่ได้เลยคลัสเตอร์คืออะไร นั่นคือผู้สูงศักดิ์ สั่งกำชับพระราชาพระราชินีที่เขาร่วมประชุมทุกประเทศ เขาจะตอบเหมือนกันอย่างนี้แหละ นั่นคือเรื่องจริง หรือที่ผมไม่รู้นะบางคนก็เรียกคุณพ่อมาคัดบ้างอะไรบ้างแต่ผมเรียกคุณพ่อ World Class Cluster นั่นคือความสุข World Class World คือโลกใบนี้ ครับผม คลื่นผ่านสมองผ่านร่างกายแทบจะทุกตารางนิ้ว นั่นคือ เป็นสิ่งสำคัญ ต้นไม้เขา เอามาสื่อสาร เอามา เขาเรียกว่า ปกป้อง ครับผม ใครเป็นอะไร ครับผม ธรรมชาติ เสียหาย พื้นที่ตรงนี้แม้กระทั่ง สารพิษ จะโชว์ขึ้นมาเนี่ย เหมือนตลาดหุ้นนะครับ นั่นแหละที่เขาไปดูกันนะตลาดหุ้น ตลาดหุ้นทั่วโลก เขาผูกไว้กับธรรมชาติ ประเทศไหนทำลาย ธรรมชาติ เขาก็มีอันดับของเขา หุ้นนี่ตกฮวบหรือที่ภาษาเขาเรียกอะ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ขึ้นแดงอีกแล้ว ติดลบ นั่นคือตัดต้นไม้ทำลายธรรมชาติใช้สารพิษ นะใช้สารพิษยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าเนี่ย หุ้นตกบอก เพราะว่าทุกประเทศอะผูกไว้กับ สัญญาณตรงนี้ ไม่ต้องไปเถียงกันว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะอะไร พอพูดเสร็จปุ๊บมันก็ไปทำลายแล้วก็มาบ่น เศรษฐกิจไม่ดี พรรคนั้นไม่ดี สิ่งนั้นไม่ดี ตัดต้นไม้กันทุกวัน มันจะมียอดของมันอยู่อะ ยอด แต่ละประเทศ นะครับผม นั่นคือเขาล็อกระบบไปหมดแล้ว โกหกใครไม่ได้หรอกครับ บางคนก็ไปนั่งดูเนี่ยตัวเลขอะไหลเห็นนั่นแหละครับ ไหลขึ้นไหลลงไหลขึ้น แทบจะวินาทีต่อวินาทีครับ เขาเรียกดาวโจนส์ภาษา ดาวโจนส์ปิดตลาด แต่ถ้า ดาวโจนส์ไม่รูปสี เขาเรียกอะไรฮะสีเขียวๆขึ้นนะเนี่ยโจรกลับใจแล้วเว้ย เลิกใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง เบาตัดต้นไม้ ถนนหนทางก็ ซ่อมดูแลปรับปรุง สร้างอย่างเดียวไม่ได้สร้างต้องได้สัดส่วน เวลาสร้างก็ตัดต้นไม้สร้างแต่เวลาสร้างเสร็จแล้วไม่เคยปลูกขึ้นกับนั่นก็ดาวโจนส์ เขาเรียกว่าปั่นตลาดหุ้นตรงนี้นะปั่นป่วน ตลาดหุ้น ตัดไม้เผาถ่านนั่นก็ใช่ นะครับผม